สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่การพูดคุยเจาะลึกเรื่องราวที่น่าสนใจนะคะ วันนี้เราจะมาลงรายละเอียดข้อมูลล่าสุดเลยค่ะจาก MGP สนาม Japanese Grand Prix ที่โมเตกิ
ครับ เพิ่งจบไปสดๆ ร้อนๆ เมื่อ 28 กันยาที่ผ่านมานี้เอง
ใช่ค่ะ เป็นสนามที่ต้องบอกว่ามีครบทุกอย่างเลยทั้งผลแข่งที่แบบเข้มข้น แล้วก็ที่สำคัญสุดๆ คือ
การตัดสินแชมป์โลกฤดูกาลนี้ด้วยครับ
ใช่เลยค่ะ ข้อมูลที่เราจะมาขยี้กันวันนี้ก็มาจากหลายที่เลยนะคะ ทั้งรายงานผลแข่งทางการ บทวิเคราะห์จากสื่อดัง ๆ แล้วก็มีบทสัมภาษณ์นักแข่งด้วย
ครับ เราจะมาดูกันว่ามีประเด็นสำคัญอะไรบ้าง แล้วมันมีความหมายยังไงในภาพรวมนะครับ
ค่ะ
คือสนามนี้มันมีทั้งความสำเร็จส่วนตัว การกลับมาของตำนาน ดราม่าในสนาม แล้วก็มีประเด็นที่อาจจะต้องคุยกันยาวๆในอนาคตด้วย
โห น่าสนใจมากค่ะ
ครับ เดี๋ยวเราจะกลั่นเอาเฉพาะแก่นๆ มาให้เข้าใจง่ายที่สุดครับ
ได้เลยค่ะ งั้นเราเริ่มกันที่ผลแข่งเรสหลักวันอาทิตย์ก่อนเลย ใครเข้าวินคะ
ผู้ชนะคือฟรานเชสโกบัญญายาครับ เปโก้จากทีมดูคาติเลโนโว ใช่ครับ เปโก้นี่สมบูรณ์แบบมาก เริ่มตั้งแต่คว้า pole แถมทำลายสถิติสนามด้วยนะครับ
โห เร็วมาก
ครับ แล้วก็มาชนะ sprint race วันเสาร์ แล้วก็ปิดท้ายด้วยชัยชนะ race หลักวันอาทิตย์อีก
โอ้โห ครบเลย
ครับ เป็นการโชว์ศักยภาพของเขากับรถดูคาติในสนามนี้เลย ชัดเจนมาก
แต่เหมือนมีเรื่องให้ลุ้นนิดหน่อยตอนท้ายๆเรส เห็นว่ารถมีควันออกมา
อ่า ใช่ครับ อันนี้น่ากังวลพอสมควรเลย คือมีรายงานว่าเครื่องยนต์มีควันขาวออกมาเป็นพักๆ
หรอคะ
ครับ อาการที่เรียกว่า puffing smoke นะครับ อาจจะสัญญาณว่ามีปัญหาน้ำมัน หรือแรงดันอะไรสักอย่าง
แล้วเขายังไงคะ ประคองไปจนจบได้
ใช่ครับ สุดยอดมาก ประคองจนเข้าเส้นชัยอันดับหนึ่งได้สำเร็จ
ลงออกแทนเลยค่ะ แล้วคนตามหลังอย่างมาร์คมาเกสล่ะคะ เห็นไหม
เห็นครับ มาเกสที่ตามมาที่2เนี่ยเขาก็ให้สัมภาษณ์ว่ารู้สึกกลัวเหมือนกัน
กลัวเลยคะ
กลัวว่าเห็นควันแล้วแบบน้ำมันจะรั่วลงพื้น track นะครับ ซึ่งมันอันตรายมาก
อ๋อ ค่ะค่ะ เข้าใจเลย ถ้าเกิดขึ้นจริงนี่แย่เลยนะคะ
ครับ แต่โชคดีที่ไม่มีอะไรร้ายแรงเกิดขึ้น
ค่ะ แล้วที่2กับ3นี่ใครคะ
อันดับ 2 ก็คือมาร์ค มาเกสครับ เพื่อนร่วมทีม Ducati Lenovo ซึ่งผลงานนี้แหละครับที่สำคัญมาก
ค่ะ สำคัญยังไงเดี๋ยวเรามาคุยกัน
ๆ ครับ ส่วนอันดับ 3 นี่เซอร์ไพรส์เหมือนกัน จอห์นเมียจากทีม Honda ครับ
โห เมียเหรอคะ จาก Honda ด้วย
ใช่ครับ เป็นผลงานที่ยอดเยี่ยมมาก โดยเฉพาะในสนามเหย้าของ Honda เอง
การที่เมียขึ้นโพเดียมได้นี่มีความหมายกับ Honda มากเลยใช่ไหมคะ ในช่วงที่ทีม กำลังลำบากอยู่
มีความหมายมหาศาลเลยครับ นี่คือโพเดียมแรกของเมียกับ Honda เลยนะ
จริงเหรอคะ ตั้งแต่ย้ายมา
ใช่ครับ แล้วก็เป็นโพเดียมแรกในรอบเกือบ 2 ปีของทีมโรงงาน Honda ด้วย
โหนานมาก
ครับ การทำได้ที่โมเตกิยิ่งสำคัญเป็นสัญญาณบวกครั้งใหญ่ให้ HRC เลย หลังจากที่บอกว่าผ่านช่วงยากๆมานาน
ค่ะ กับรถ RC213V ที่ใครๆก็บอกว่าขี่ยาก
ใช่ครับ มันช่วยสร้างขวัญกำลังใจแล้วก็อาจจะแสดงให้เห็นว่าการพัฒนาอาจจะมาถูกทางแล้วบ้าง
เป็นแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์เลยนะคะ
ประมาณนั้นเลยครับ
แล้วอันดับอื่น ๆ ที่น่าสนใจมีใครอีกบ้างคะ
อันดับ 4-6 ก็ตามมาติดๆครับ มีมาโกเบสคีจาก Aprilia
อ๋อ เบเซคี
ครับ และก็ฟรานโกโมบิเดลลี่จาก VR46 Ducati แล้วก็อเล็กซ์มาเคสน้องชายมาร์คจากเกรซินีดูกาติครับ
โอเคค่ะ ทีนี้ย้อนไปวันเสาร์หน่อย Sprint Race ก็น่าสนใจไม่แพ้กันเลย
ใช่ครับ มีเรื่องเหมือนกัน
บัญญายาก็ชนะไปตามคาด
ครับ บัญญาชนะไป มาร์คมาเกสเข้าที่ 2
ค่ะ
แล้วก็อันดับ 3 เป็นเปโดรอัสคอสตาครับ ดาวรุ่งที่ฟอร์มแรงต่อเนื่อง
แต่อุบัติเหตุใหญ่ที่เกิดขึ้นนี่สิคะที่โค้งแรกเลย
ใช่ครับ อันนี้เรื่องใหญ่เลย คือฮอร์เคมาตินแชมป์เก่าจากแอพริเลียนะครับ
ค่ะ
เกิดอะไรขึ้นครับ ไปเกี่ยวเข้ากับมาโกเบสคีครับ
อ้าว ทีมเดียวกันแท้ๆ
ครับ
ผลคือมาตินเจ็บหนักเลย
หนักขนาดไหนครับ
กระดูกไหปลาร้าหักครับ
โห
ครับ ทำให้ลงแข่งวันอาทิตย์ไม่ได้เลย ถือเป็นสุดสัปดาห์ที่เลวร้าย น่าเสียดายมาก ส่วนเบเซคีก็เจ็บขาเล็กน้อย แต่ก็ยังแข่งต่อวันอาทิตย์ได้จบที่ 4 ไป
น่าเสียดายแทนมาตินจริง ๆ ฮะ
และจากตรงนี้ก็นำมาสู่ประเด็นที่ใหญ่ที่สุดของสุดสัปดาห์เลย
ใช่แล้วครับ ไฮไลท์เลย
มาร์ค มาเกสคว้าแชมป์โลก 2025 ได้สำเร็จในสนามนี้
ถูกต้องครับ ด้วยการจบอันดับ 2 ใน race หลักนี่แหละ
ค่ะทำให้คะแนน
คะแนนเขาทิ้งห่างคู่แข่งจนไม่มีใครไล่ทันแล้วครับ แม้จะเหลืออีกตั้ง 5 สนาม
หูกปิดจ็อบเร็วมาก
ครับ เป็นการกลับมาครองบัลลังก์แชมป์โลกที่ยิ่งใหญ่จริง
ใช่ค่ะ หลังจากที่ต้องต่อสู้กับอาการบาดเจ็บหนัก แล้วก็การปรับตัวกับทีมใหม่ดูคาติด้วย
ๆ ครับ การผ่าตัด 4 ครั้ง การย้ายทีมครั้งประวัติศาสตร์ แล้วก็กลับมาเป็นแชมป์ได้ในปีแรกกับทีมใหม่เลย
สุดยอดมาก ๆ ค่ะ แล้วนี่คือแชมป์โลก MotoGP สมัยที่เท่าไหร่ของเขาคะ เหมือนจะเห็นข้อมูลไม่ตรงกันนิดหน่อย
ใช่ครับ อันนี้เป็นประเด็นที่น่าสนใจมาก แล้วก็อาจจะสร้างความสับสนได้นิดหน่อย
ค่ะ ยังไงคะ
คือมันมี 2 มุมมองหรือ 2 วิธีนับครับ
ค่ะ
ซึ่งบางสื่ออย่าง motorsport.com หรืออาจจะเป็นแนวทางใหม่จาก Liberty Media เนี่ย
ค่ะ
เขาจะนับเฉพาะรุ่นสูงสุด Premier Class
ก็คือ MotoGP
ใช่ครับ ถ้านับแบบนี้มาเกสก็จะเป็นแชมป์โลก MotoGP สมัยที่ 7 ครับ
อ๋อ สมัยที่ 7 นะคะ
ครับ แต่ก็มีอีกมุมมองหนึ่งหรือตามที่โดน่ากับสื่อส่วนใหญ่อย่างรอยเตอร์สบอกเนี่ยแชมป์โลกสมัยที่ 9
เอ้าทำไมเป็น 9 ล่ะคะ
อันนี้นับรวมแชมป์ในรุ่นเล็กด้วยครับ คือ 125 cc 1 สมัยกับ Moto2 อีก 1 สมัย
อ๋อ บวกกับ MotoGP อีก 7 ก็เป็น 9
ใช่ครับ รวมเป็น 9 สมัย ซึ่งจะไปเท่ากับสถิติรวมของวาเลนติโน รอสซี่พอดี
โห แล้วทำไมถึงนับต่างกันล่ะคะ มีเหตุผลอะไรเบื้องหลังไหม
มีการวิเคราะห์กันครับว่าอาจจะเกี่ยวกับ Liberty Media เจ้าของใหม่
ค่ะ ที่มาจาก F1
ใช่ครับ เขามีประสบการณ์จาก F1 อาจจะอยากทำการตลาดโดยเน้นแชมป์โลก premium class
เพื่อให้เทียบกับ F1 ได้ง่ายขึ้น
น่าจะอย่างนั้นครับ คือ 7 สมัยมันไปเท่ากับสถิติของแฮมิลตันกับชูมาเกอร์พอดี
อ๋อ เข้าใจเลยค่ะ ทำให้เชื่อมโยงกันได้ง่ายสำหรับแฟนกลุ่มใหม่ๆ โดยเฉพาะฝั่งอเมริกา
ครับ อาจจะประมาณนั้น ในขณะที่แฟนๆ ดั้งเดิม หรือทางดอน่าเองก็อาจจะยังยึดการนับรวมทุกรุ่นเป็น 9 สมัย
ซึ่งสะท้อนเส้นทางทั้งหมดของนักแข่ง
ถูกต้องครับ มันเหมือนการปะทะกันระหว่างประวัติศาสตร์ดั้งเดิม กับการตลาดสมัยใหม่
โห ประเด็นนี้น่าติดตามเลยค่ะว่าสุดท้ายจะสรุปกันยังไง แต่ถ้าเอาตามกติกาเฉพาะรุ่น MotoGP เพียวๆ ก็คือสมัยที่ 7
ใช่ครับ ถ้าพูดถึงเฉพาะรุ่น MotoGP คือสมัยที่ 7 แต่ถ้าพูดถึงแชมป์โลกกรองปรีทั้งหมดของเขาคือ 9 สมัย
ค่ะ เข้าใจชัดเจนเลยค่ะ ทีนี้กลับมาที่บันยันยาผู้ชนะในสนามนี้บ้าง นอกจากเรื่องควันแล้วเขามีพูดอะไรอีกไหมคะ
เขาก็พอใจกับผลงานที่โมเตกินะครับ แต่ก็มีให้สัมภาษณ์ทำนองว่าแบบว่า ฤดูกาลนี้อาจจะต่างไปเลย
หมายถึงยังไงคะ
ถ้าเขาเจอจุดลงตัวในการปรับแต่งรถได้เร็วกว่านี้ครับ
อ๋อ เหมือนกับว่าเขารู้สึกว่าจริง ๆ มีศักยภาพสู้เพื่อแชมป์ได้ถ้าทุกอย่างเข้าที่ตั้งแต่ต้น
น่าจะประมาณนั้นครับ สะท้อนว่าเขายังเชื่อว่าตัวเองสู้ได้ แต่ปีนี้อาจจะปรับตัวกับรถใหม่ช้าไปหน่อยในช่วงแรก
ๆ ค่ะ ก็เป็นการส่งสัญญาณว่าปีหน้าเอาแน่
ครับผม
แล้วนักแข่งไทยหนึ่งเดียวของเราล่ะคะ ก้อง สมเกียรติจันทรา เป็นยังไงบ้างคะในสนามนี้
ก้องสมเกียรติจากทีม LCL Honda ก็สู้เต็มที่ครับในสนามนี้ แล้วก็สามารถคว้าอันดับที่ 15 มาได้
เยี่ยมเลย อันดับ 15 นี่ได้คะแนนด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ เก็บเพิ่มอีก1คะแนนสำคัญ
ถึงจะแค่หนึ่งแต้มแต่ก็มีความหมายมากใช่ไหมคะในรุ่นโหดๆแบบนี้
มีความหมายมากครับ ตอนนี้ก้องมีคะแนนรวม 3 แต้มแล้ว อยู่อันดับ 26
ค่ะ
การเก็บแต้มได้ในรุ่น MotoGP ที่การแข่งขันสูงมาก ถือเป็นสัญญาณที่ดีมากๆครับ
มันบอกอะไรเราบ้างคะการเก็บแต้มได้ของก้องเนี่ย
บอกถึงพัฒนาการการปรับตัวและก็ศักยภาพของเขาครับ กับรถ Honda ที่ขี่ยากๆเนี่ย
ค่ะ การที่ก้องสู้แล้วเก็บแต้มได้มันแสดงถึงความมุ่งมั่น การเรียนรู้ที่ไม่หยุด
ครับ การมีนักแข่งไทยอยู่ในระดับนี้แล้วเก็บแต้มได้นี่ น่าภูมิใจนะครับ
ใช่ค่ะ เป็นเรื่องน่าภูมิใจแล้วก็เป็นแรงบันดาลใจที่ดีด้วยหนึ่งแต้มนี้มีความหมายจริง ๆ ค่ะ
ยอดเยี่ยมเลยครับ สรุปแล้ว Japanese GP ที่โมเตกิ ปีนี้มีครบทุกรสชาติจริง ๆ นะครับ
ครับผมครบเครื่องมาก
ทั้งชัยชนะที่เกือบมีปัญหาของบัญญาย่า การกลับมาคว้าแชมป์โลกอย่างยิ่งใหญ่ของมาร์คมาเกส
ครับ
พร้อมประเด็นเรื่องนักสมัยแชมป์ที่ต้องติดตามกันต่อ
ใช่ค่ะ แล้วก็โพเดียมแห่งความหวังของโจอันเมียกับฮอนด้า
ครับ และอุบัติเหตุของมาร์ตินที่น่าเสียดาย
แล้วก็แต้มสำคัญของก้องสมเกียรติที่แสดงถึงความไม่ยอมแพ้
ใช่ครับ เป็นสนามที่เต็มไปด้วยเรื่องราวสำคัญที่มีผลต่อทั้งฤดูกาลแล้วก็อาจจะส่งผลต่อภาพลักษณ์ของกีฬาในอนาคตด้วย
โดยเฉพาะประเด็นเรื่องการนับแชมป์ของมาเกสภายใต้การบริหารของ Liberty Media เนี่ยนะคะ
ครับ อันนี้น่าจับตาดูยาวๆเลย
ก่อนจากกันวันนี้มีคำถามหนึ่งที่น่าคิดทิ้งท้ายไว้นะคะ
ครับ
การที่ Liberty Media อาจจะเลือกวิธีนำเสนอสถิติแชมป์โลกที่ต่างจากธรรมเนียมเดิม เพื่อเป้าหมายทางการตลาดเนี่ย
ครับ
มันจะส่งผลกระทบต่อความรู้สึกของแฟนๆ ดั้งเดิม หรือต่อมรดกของนักแข่งในระยะยาวยังไงบ้าง
โหคำถามน่าคิดมากครับ ระหว่างธุรกิจกับประวัติศาสตร์
ใช่ค่ะ เป็นเรื่องที่น่าขบคิดต่อจริง ๆ ค่ะสำหรับวันนี้ข้อมูลเชิงลึกที่เรานำมาฝากก็มีเท่านี้
ครับผม
ขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ
เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงาน Motosport AI ทุกคนค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ